สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าลัคนาราศีไหนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงรุ่งและก็ปังมากๆเลยนะคะไม่มีอะไรจะฉุดท่านไว้ได้เลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะก็เป็นหนึ่งในจำนวนห้าลัคนาราศีที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงรุ่งและก็ปังมากๆนะคะจีราก็จะมาชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะว่า ตรงจุดไหนบ้างที่บ่งบอกเช่นนั้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็มาดูที่การงานของท่านค่ะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะซึ่งเป็นดาวประจำภพการงานในวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า นี้เขาก็โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะในภพการงานของท่านก็หมายความว่านะคะตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปี หกห้า ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนปี หกหก นั้นตลอดระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะที่การงานของท่านโดดเด่นแล้วก็มีความมั่นคงระยะเวลาถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็ไม่ได้หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างเดียวนะคะเขามีความหมายเกี่ยวกับภพปัตตนิภพปัตตนินี่ก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองคนรักของท่านรวมไปถึงบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะก็ย่อมมีความโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะท่านก็จะได้นะคะบริษัทห้างร้านต่างๆที่มีความมั่นคงในเมื่อบริษัทมีความมั่นคงการงานของท่านก็ย่อมมีความมั่นคงค่ะบางท่านนะคะก็อาจจะได้หุ้นส่วนที่ดีๆเมื่อมีหุ้นส่วนที่ดีๆนะคะมาร่วมงานด้วยการงานตรงจุดนั้นนะคะก็มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะและในตรงจุดนี้ก็ยังมีความหมายถึงคู่ครองคนรักของท่านด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะเขาก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เด่นดีก็ช่วยส่งเสริมภายในครอบครัวมีความมั่นคงนั่นเองนะคะ ในรอบ สิบสอง ปีนะคะการงานของท่านถึงจะมาบรรจบครบรอบเช่นนี้แค่หนึ่งครั้งนะคะดังนั้นค่ะในปี หกห้า นี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะจับอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะตั้งใจทำและก็มีจุดมุ่งหมายที่จะทำนะคะก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เราก็มาดูอีกจุดจุดหนึ่งนะคะก็คือตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระราหูนะคะโคจรย้ายมาอยู่ในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้เช่นเดียวกันนะคะและดาวพระราหูดวงนี้เขาก็มาจากภพสุภะภพสุภะก็หมายถึงว่าภพที่ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จสิ่งดีงามเครดิตนะคะความน่าเชื่อถือชื่อเสียงเกียรติยศหรือหมายถึงรวมไปถึงนะคะต่างประเทศและผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะแสดงว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะท่านก็จะได้เข้ามา อย่างง่ายๆอ่ะยกตัวอย่างอาทิเช่นนะคะท่านอาจจะมีโอกาสดีๆในช่วงระยะเวลานี้มีคนหยิบยื่นมาให้ท่านก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนั่นเองพบโชคลาภนี้นะคะก็หมายถึงพบที่ทำอะไรนะคะไม่ต้องลงทุนมากอยู่เฉยๆก็อาจจะได้มาหรืออาจจะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรเล็กน้อยนะคะแต่ก็ได้กำไรมากนั่นเองก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านนะคะจะจับอะไรจะทำอะไรก็จะมีโอกาสเข้ามาจะจับอะไรจะทำอะไรก็มีสิ่งที่เป็นผลประโยชน์เข้ามาให้ท่านแบบง่ายดายนั่นเองนะคะในชีวิตของคนเรานะคะเมื่อการงานมีความมั่นคงหุ้นส่วนคนรักก็มีความมั่นคงที่โดดเด่นรวมไปถึงนะคะมักจะมีโชคลาภได้เข้ามาแบบฟุกๆโชคลาภที่เข้ามาแบบเนืองนองหรือโอกาสที่เข้ามาหาท่านนะคะทำให้ท่านนะคะสามารถเอาโอกาสตรงนั้นนะคะมาทำงานและก็สามารถส่งผลดีในเรื่องของผลประโยชน์และการเงินให้ท่านนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะดวงรุ่งพุ่งแรงในปีหกห้านั้นอย่างไรนะคะแต่ถ้ารายละเอียดของชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรท่านผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปชมนะคะจีราก็จะวางการ์ดนะคะที่หัวมุมของวิดีโอนี้นะคะ ท่านก็จะเข้าไปดูได้แล้วก็เข้าไปชมได้นะคะแต่ในคลิปนี้เป็นเพียงการสรุปให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าเรื่องอะไรบ้างที่ส่งเสริมให้ท่านที่ดวงดีในปีหกห้านี้นะคะเพื่อท่านผู้ชมจะได้นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางแล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับดวงของท่านให้ได้ประโยชน์นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ